สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคมค่ะ มาในช่วงของครึ่งปีหลังกันแล้วนะคะ เดือนแรกของครึ่งปีหลัง เอ่อ เป็นคิวของชาวมิถุนนะคะ หรือว่าเมถุนเนาะ ดูได้ทางลัคนาราศีเลยนะคะ เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบัน มีคนคุยมีแฟนหรือแต่งงานแล้วดูต่อได้ ถ้าคุณโสดสนิทรอรักเก่าอยู่อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะลงคำทำนายสถานะโสดและรอรักเก่าให้นะคะ ในที่จะถัดไปนะคะ กองแรกเป็นตัวตนของชาวมิถุน กองที่สองตัวตนคนรัก ตรงกลางเป็นบทสรุปนะคะ ท้ายสำรับไพ่ราชินีถือถ้วยนะ ดีค่ะ ราชินีถือถ้วยเนี่ยหมายถึงความโชคดีนะคะ งานเงินสุขภาพ ความสุขกายสุขใจ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็หมายถึงช่วงเวลาดีๆ การมีความรักความเมตตาปรารถนาดีให้แก่กันและกัน ช่วงเวลาของการง้อขอคืนดี การให้อภัยการขอโทษนะคะ มาดูค่ะ ไพ่คุณ ใบแรกเนี่ยสี่ดาบขึ้นกับหัวนะ แต่สิ่งที่เราต้องระวังนะคะประมาทไม่ได้เลยคือเรื่องเก่าๆนะ อะไรที่เป็นปัญหาเก่าในชีวิตเนี่ย ถ้ามันจบไปแล้วเนี่ย มันอาจจะย้อนกลับมาสร้างความไม่สบายใจให้เราได้นะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีปัญหาเฉพาะหน้าบางอย่างกลับเข้ามาต้องแก้ไขนะคะ แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไปเนาะ บางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่อยากให้คุณเตรียมพร้อมตัวเองอยู่เสมอ อันนี้ใช้ได้หมดทั้งเรื่องงานและเรื่องความสัมพันธ์เลยนะคะ แต่ว่าใบต่อมาเนี่ยได้เป็นแปดดาบที่ขึ้นกับหัวนี่ดีใจด้วยปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตอะไรที่มันมืดแปดด้านหาทางออกไม่ได้จะจบลงได้ในปักแรกนี้เลยนะ บางคนอาจจะมีปัญหาความรักแก้ไขได้นะคะ เคลียร์ได้แน่นอนนะคะ ทุกอย่างจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น สิ่งที่คุณต้องระวังอีกเรื่องก็คือเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะ อย่าเผลอพูดอะไรโดยที่เรายังไม่ได้กลั่นกรองก่อน บางทีช่วงนี้มันจะมีเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดอะนะ ยกตัวอย่างอย่างที่บอกไอ้เรื่องปัญหาเก่าที่เข้ามานะคะ ถ้าคุณหงุดหงิดแล้วคุณพูดออกไปเลย บางทีมันส่งผลเสียหายได้นะ ดังนั้นอยากให้คุณคิดก่อนที่จะพูด แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักโดยตรง อยากให้งดการพูดอะไรที่มันจะทำให้คนรักเสียใจไปเลยนะคะ ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ใบต่อมาเป็นเจ็ดเหรียญที่กลับหัวเนี่ย คุณจะมีความอดทนที่น้อยกว่าปกติ ดังนั้นคุณจะเผลอที่จะแบบหงุดหงิดได้ค่ะ อันนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนมาบอกเราล่วงหน้าดูแล้วก็ต้องมีอะไรที่แบบเป็นวิธีป้องกันนะคะ คุณต้องรู้จักตัวเองเนาะ แล้วก็ต้องระวังเรื่องการใช้เงินนะคะ บางทีอพอมันผ่านครึ่งปีแรกไปก้าวสู่ครึ่งปีหลังอยากได้อะไรก็ซื้อ อยากให้คุณลองจัดลำดับความสำคัญในเรื่องของการจะจ่ายอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็นก้อนใหญ่ก็ดูให้มันชัวร์ก่อนก่อนที่จะจ่ายอะไรนะคะนะ เพื่อที่จะไม่ต้องแบบ เสียเงินมากกว่าปกติอะไรแบบนี้นะคะ ก็เตือนไว้เนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ของคนรักนะคะ The Strength มาใบแรก เรื่องงานเด่นนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เรื่องของความสัมพันธ์ตัวเขาเนี่ยจะยอมรอมชอมกับคุณมากขึ้น จะทำตัวน่ารักมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ พูดคุยอะไรจะง่ายขึ้นโหคุณสองคนไพ่ตำแหน่งเดียวกันคุณได้พลังงานไพ่ดาบ ซึ่งหมายถึงการแก้ไขปัญหาตรงกันเลยนะคะสิบดาบตัวนี้หมายถึงการจบปัญหา คุณสองคนเนี่ยถ้าแต่งงานกันแล้วไม่มองว่าปัญหาครอบครัวน่าจะช่วยกันจบได้นะคะ ปัญหาครอบครัวไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของชู้สาวนะ เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับปัญหาในครอบครัวค่ะ จะช่วยกันแก้ไขได้แน่นอน ปัญหาใหญ่ๆ จบแน่นอน แล้วก็ถ้าใครทะเลาะกันเรื่องความรักเนี่ย ก็แก้ไขได้เหมือนกันนะคะ ดีใจด้วยเนาะ แล้วก็พลังงานใบต่อมาเป็น High Priestess ที่กลับหัว แต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะจู้จี้จุกจิกนิดนึงนะแฟนคุณเนี่ยเขายอมคุณก็จริง แต่ว่าเขาจะมีความระแวงนะเขาอาจจะเช็คโทรศัพท์คุณอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นช่วงนี้ถ้าเขาเอาใจใส่คุณมากเป็นพิเศษก็อยากให้เข้าใจนะว่าทำไปด้วยความรักนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบ แต่แฟนเขาก็ต้องระวังเหมือนกัน เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกคุณ หรือทำอะไรลับหลังคุณเอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็ให้พูดคุยกันดีๆนะคะ มีอะไรให้อภัยกันได้ก็ให้อภัย แล้วก็ถ้าเจ็ดดาบมันหมายถึงเรื่องส่วนตัวก็คือแฟนเขาอาจจะมี คนที่จ้องเล่นงานเขาอยู่นะคะ อุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวอันนี้ก็ต้องระวังนะคะในส่วนของเขานะ คือไม่ใช่เส้นทางราบรื่นเท่าไหร่นะ เรื่องของงานอะนะคะ ในช่วงปักษ์แรก พลังงานของบทสรุปนะคะ ได้เป็นเจ็ดคทากับหัว ทัสหรือว่าอุปสรรคอะไรต่างๆ จะลดลงนะคะ ไม่ต้องดิ้นรนมาก ไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะ มันจะเบาลงนะ ก้าวสู่เส้นทางของการประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ย Magician มา พูดไม่ทันขาดคำ จักรวาลส่งพลังบวกมาช่วยด้วย หนุนนำคุณสองคนนะคะ ให้มีความสุขได้ง่ายขึ้นนะ ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนที่ผ่านๆมา ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือการทะเลาะกันจะลดลงนะคะ จะมีการปรองดองกันมากขึ้นนะ สองเหรียญกลับหัวแล้ว ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังหรือว่าแบ่งเวลาให้กันไม่ได้ช่วงนี้จะดีขึ้นนะคะ จะมีเวลาว่างให้กันมากขึ้น แล้วก็ใส่ใจกันมากขึ้น ไพ่อัศวินถือกระทาหมายถึงความก้าวหน้า การได้ move on ไปข้างหน้า ก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีปัญหาบางอย่างในชีวิต ดูแล้วจากหน้าไพ่ทั้งคุณแล้วก็แฟนคุณเนี่ยเคยมีปัญหาที่ทำให้ stuck หรือว่าติดขัดอยู่ ก้าวขาไม่ออก แต่ว่าในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมแต่ต้นเดือนเลยอะค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ย มันจะมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณเนี่ยก้าวออกมาจากจุดที่อึดอัดได้ แก้ไขปัญหาได้นะคะ ประมาณนี้นะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ คุณจะรู้สึกแบบดีขึ้นมาก ก่อนหน้านี้ประมาณ หนึ่งเดือน สองเดือนที่แล้ว คุณเครียด คุณมีปัญหาที่หาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ว่าเนี่ยครึ่งปีหลังอ่ะ คุณจะมีทิศทางอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น แล้วคุณก็จะสบายใจนะคะ True Love Trust ไพ่ดีมาก Very good ความสัมพันธ์จะลงตัวนะคะ ในช่วงเวลาเร็วๆนี้ก็คือภายในเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ ใครที่เพิ่งเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วรู้สึกไม่แน่ใจเลยแม่หมอว่าคนเนี้ย คนคุยคนเนี้ยเขาจริงใจไหม เขาคิดกับเราถึงขั้นไหน คนนี้จริงใจนะคะ เขาบอกอะไรคุณเขาก็หมายถึงแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องไปแบบมีความสงสัยนะคะ แล้วก็ถ้ากรณีที่คุณคบกันนานแล้วนะ แล้วเคยมีปัญหา trust issue เขาเคยทำอะไรลับหลังอะไรเงี้ย ถ้าเขาสารภาพแล้วเคลียร์แล้วเนี่ย ก็สามารถไว้ใจเขาได้นะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นนิสัยติดตัวแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ เรื่องบางเรื่องอะทำไปโดยไม่ตั้งใจ แต่ถ้ากลับตัวนะคะ ปรับปรุงตัวเองอะมันก็สามารถที่จะกลายเป็นคนที่เราไว้ใจได้อีกครั้งนะ ประมาณนี้นะคะ ฟังแล้วสบายใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer ค่ะ หน้าไพ่สลับข้างได้นะคะ แจ้งนิดนึงเนาะ Compromise definitely yes นะคะ แล้วก็ let go ไพ่ก็ดีอีก เนี่ย compromise ก็หมายถึงการเจรจานะคะ การยอมรอมชอมกัน แฟนคุณเป็น The Strength ขึ้นมาชัดนะว่าเขาจะยอมรอมชอมกับคุณในเดือนนี้นะคะ let go ค่ะ การปล่อยวาง การให้อภัยนะคะ เกิดขึ้นแน่นอน พลังงานเจ็ดดาบอะถ้าคนรักทำอะไรผิดพลาดไป เขามาขอโทษคุณนะให้อภัยไปเลยนะ definitely yes นะคะ พลังงานบวกนะคะ คุณจะสมหวังนะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะ มาปิดท้ายที่ Love Message นะคะ เหมือนเดิม ออกมาเร็วมาก Playfulness นะคะ Laughter is the best therapy. Have some fun together and remember love is the greatest healer. ก็ช่วงเนี้ยถ้าอยากให้ชีวิตมันมีความสุขความรักมีความสุขพยายามที่จะแบบส่งพลังบวกถึงกันน่ะนะคะ ไม่พูดในเรื่องลบ ไม่เอาปัญหาเก่าขุดขึ้นมาพูดอะไรแบบนี้นะคะ พยายามที่จะสร้างเสียงหัวเราะให้แก่กันและกันหรือว่าในครอบครัวให้ได้มากที่สุดนะ ให้คุณรู้เอาไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่มันเยียวยาจิตใจได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือความรักนั่นเองนะคะ ความรักของคนรักหรือว่าคนในครอบครัวนะ วันนี้ขอบคุณชาวมิถุนทุกท่านนะคะที่เข้ามา ถ้าชอบคำทำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้นะคะ สอบถามโปรโมชั่นได้ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ